สองเชือกมาหา พี่เป๊ปซี่กับพี่เบนซ์มาจากไหนกันคะ
เดินออกกำลังกายครับผม
โอ้เดินออกกำลังกายยามเย็นนะคะ
ยังรอเลย
ก็
กล้วยมาเยอะก็เลยเดินออกกำลังกายหน่อย
กล้วยอยู่ไหนครับ
ซุ้มใหญ่ครับผม
ซุ้มใหญ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียง พายแก้ว พายสักใบ ก็ สวัสดีนะคะ ทักทาย วันจันทร์นะคะ วันนี้วันที่1ต้นเดือนนะคะ ก็ดีใจมากนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ส่งกล้วยมาให้กับช่องกวยอาเจียงของเรานะคะ ก็ ฝากมาทาง ช่องพลายวันชัยนะคะ พลายวันชัยมาส่งเช้านี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณแม่ข้าวนะคะ จาก เมืองนอกนะคะ ก็ได้สนับสนุนเป็นกล้วยนะคะ กล้วยหวานๆให้กับครอบครัวช้างกวยอาเจียงนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะนำให้ช้างได้ทานกันนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อ10 ถุงนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ก็ขอบุญกุศลที่ท่านช่วยเหลือช้างนะคะ ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขสมหวังทุกสิ่งอย่าง ช่องกวยเจียงก็ต้องขอขอบพระคุณท่าน อย่างสูงนะคะที่ เมตตานะคะ สนับสนุนเป็นกล้วยหวานๆให้กับช้างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้นำกล้วยไปล้างแล้วก็ เอาให้ช้างเราได้ทานกันนะคะ ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่ข้าวด้วยนะคะขอขอบพระคุณค่ะ
โอเคครับผม ก็ตอนนี้เรา
ค่ะก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ครับผม
ที่สนับสนุนกล้วย หวานๆให้ช้างของเรา
โอ้ดูใจบุญ
ใจบุญเห็นกล้วยแล้วหิวมากนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างแล้วก็เอามาป้อนน้องกันนะคะ
ก็ขอบคุณไปทางคุณแม่ข้าว
ค่ะ คุณแม่ข้าวนะคะ
จากทางไหนจากเมืองทางนอกนะครับ
ถ้าคุณแม่เห็นคลิปนี้นะคะ
คุณแม่เม่นบอกด้วย
เป็นบอกด้วยนะคะ
ก็
ต้องขอขอบคุณช่องพายวันชัยด้วยนะคะ เอามาส่งถึงที่เลย
ใจบุญเสียงหน่อย
เสียงหน่อยลูก
หวานหวาน
เสียงหน่อยขอบคุณแม่ข้าวหน่อยเร็ว
เสียง เสียงก่อนเสียง
เสียงก่อนเร็ว ว้า
ดัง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 
ดังดังดังก่อน
สวยเสียงเสียง เอ้ยหนอ
โอ้โห
อ่ำ
อร่อยไหมลูก
คำใหญ่เลย
อร่อยอร่อยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ดู
เรื่องกินไม่ต้องบอกนะครับใจบุญ
ดูนางชอบใจนะคะหนูชอบใจนะคะ เอาค่อยๆกินค่อยๆกินลูก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบขนาดนั้นหรอก
ค่อยๆกินนะคะ
ไม่มีใครแย่งหรอก
ดูคุณแม่ก็อยากกินนะคะคุณแม่
แน่ แน่แน
เดี๋ยว่เอาไปให้เดี๋ยวเอาไปให้
นี่ครับผม
อร่อยจังเลย
ก็ขอบพระคุณ ทางคุณแม่ข้าวด้วยนะครับ ก็ คุณแม่เคยส่งมาให้ตอน พี่ใหญ่สักใบ ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลก็
ยังไม่ได้ทานเลย
ยังไม่ได้ทานเลยนะครับพี่ใหญ่ ก็ได้จากเราไป แล้ว ไม่อยากจะพูดเลย <laughs> โอเคต่อคุณแม่สมใจ
คุณ แม่สมใจเสียงหน่อยคุณแม่แล้ว
เสียงหน่อย
เสียงก่อน
เสียง
คุณแม่ของพี่แก้วกับน้องใจบุญนะคะ
ดูนะครับ FC
ก็ช่องเราก็ไม่ได้ขายออนไลน์นะคะ
ครับผม
แต่วันนี้ก็ได้ทานกล้วยแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุน กล้วยหวานๆมาให้โอ้
โอเค
เดี๋ยวให้พี่แก้วกัน
ครับผม ดูน้องใจบุญของเราก็ เรื่องกินนี่ไม่ต้องบอกนะครับ FC เรื่องกินนี่โว เรื่องใหญ่ ดูนะครับ ดู สาวผมยาวของเรานี่ อะไรเยอะหนอ อยู่เฉยๆเป็นไรอยู่ ดูนะครับไม่มีนิ่งนะครับ จักอะไรดอกนี่
ไป นั่นโดนแล้ว เดี๋ยวเหลืออยู่เดี๋ยวเขาป้อน
โอเค ผมยาวเหมือนแม่เลยครับ สายตาพี่แก้วนี่ไม่ต้องบอกว่าเหมือนใคร <laughs> ดูแม่ครับ <laughs> ดูแม่ครับสายตาพี่แก้วนะครับ FC สุดรอสุดรอ
แก้วครับให้กล้วยมาฝากครับ
เสียงหน่อยเร็ว ครับหน่อยครับสวยๆครับสวยๆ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 เสียงบนสูงครับ โอ้ ดู โอเค
จังเลยแก้วขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อร่อยไหมครับอุ้ยอร่อยแล้ว
แกแกล้ม ครับแกล้มต้องกิน สายตานี่โอ้อะไรนี่หนูนี่ โอเคก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปให้แม่ทองคูณ
ขอบคุณ กับ
น้องคำแพงน้องแสนคำกินด้วยนะคะ
ซุ้มของเราครับ
เดี๋ยวจะแบ่งกันกินคนละนิดคนละหน่อยเนาะ
ครับผม โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
พี่แก้วขอบคุณนะลูก ขอบคุณแม่แม่นะ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
ครับ โอเคครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหาแม่ทองคูณนะคะ
ครับผม
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ได้อะไรโอ้กล้วยนะครับกล้วย
ได้กล้วยนะคะมาฝาก แม่ทองคูณนะคะซึ่งอยู่ข้างล่างนะคะตอนนี้เราก็ล้างแล้วนะคะ
ทำความสะอาดเสร็จแล้ว
ขอบคุณทางช่องพายวันชัยนะคะที่มาส่งมอบกล้วยให้เรา
ครับผม อ่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
ทางนี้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 
คุณแม่ข้าวนะคะ
แม่ใหญ่ของเราเรื่องกินไม่ต้องบอกนะครับ เรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับ
ค่อยๆกินค่อยๆกินค่ะ
ก็ขอบคุณไปทางคุณแม่ข้าวด้วยนะครับ ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอยู่ทางประเทศไหนนะครับรู้แต่ว่าอยู่ทางนอก
ค่ะเพราะว่าฝากมาทางช่องพลายวันชัย
ครับผม
กินก่อนค่อยๆกิน
ก็เรา ให้แม่ใหญ่แล้วก็ไปให้อีหละกับพี่แสนคำ
ค่ะ
ผม แม่ใหญ่นี่ ไม่ต้องบอกนะครับ เรื่องกินเรื่องใหญ่ โอ้โห ทำไมตะกระเทลูก
ค่อยๆกินค่อยๆกิน
ครับคุณแม่ดูครับ
ค่อยกินนะคะค่อยๆกินกินหมดก่อน เอาทีละหวี ทีละหวี อะ จ้ะ ค่อยๆกิน
โอเค เดี๋ยวเรา ไปหาพี่แสนคำกับอิละ
ค่ะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ส่งกล้วยมาให้เราขอบคุณค่ะ
ครับผม
นะคะตอนนี้เรามาหาน้องคำแพง ไอ้กล้วยมาฝาก พี่เป๊ปซี่กับพี่เบนซ์มาจากไหนกันเนาะ มาเจอหนุ่มหล่อออกเดินนะคะ อุ้ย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 เดี๋ยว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 
น้องกำแพง
โอ้ใครมาหา
นน
โอ้น้องกำแพง
นนะคะหนุ่มหล่อสองเชือกมาหา พี่เป๊ปซี่กับพี่เบนซ์มาจากไหนกันคะ
เดินออกกำลังกายครับผม
โอ้เดินออกกำลังกายยามเย็นนะคะ
รอเลย
ก็
กินกล้วยมาเยอะก็เลยเดินออกกำลังกายหน่อย
กินกล้วยอยู่ไหนครับ
ซุ้มใหญ่ครับผม
สมใหญ่วันนี้เขามีงานอะไรกันคะ
วันนี้เขา อะไรนะเขาประมูลผ้าไหม
อ๋อประมูลผ้าไหม
ประมูลผ้าไหม
อุ้ยอุ้ยคำแพงกลัวพี่เป๊ปซี่หรือเปล่า
เคยอยู่กับพี่ใหญ่
พี่ใหญ่นะคะพี่พายสักใบนะคะ
ใช่ครับเคยอยู่กับพี่ใหญ่แล้วก็ เวลา เขาเข้ามาหานี่เขาไม่กลัวนะครับ
เขาชินแล้ว
หิวหิวหิว
นี่
วันนี้พี่เป๊ปซี่กับพี่เบนซ์กินกล้วยเยอะแล้วใช่ไหมคะ
กินกล้วยเยอะแล้วครับวันนี้ครับ
โอ้
อ๋อกินเยอะเลย
ครับผม
ไม่กินดีกว่า
ไม่กินดีกว่าครับ
ก็เลยเดินเดินให้ย่อยนะคะ
เดินให้ คลายกรด
ใช่ครับผม แพง
วันนี้น้องคำแพงมี พี่ๆมาหานะคะ ควานหมายได้กล้วยมาฝาก
ก็ขอบคุณคุณแม่ข้าว
คุณแม่ข้าว
คุณแม่ข้าวจากประเทศ ไม่ทราบเหมือนกัน
<laughs> ฝากมาทางช่องวันชัยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ แสนคำก็ดีใจนะคะมีพี่ๆมาหา เพลงดิ
เอาประตูมาประตู
โอ้ยด้านนู้นก็ คุณตาแสนสุขนะคะ ก็ยามเย็นนะคะบรรยากาศยามเย็นชาวช้างเราก็จะพาช้างออกเดินนะคะ ออกเดินกลับบ้านอย่างนี้นะคะ น้องคำแพงก็จะมาผูกไว้ตรงนี้นะคะตอนนี้ ค่ะก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะวันนี้เราได้กล้วยมาฝาก น้องคำแพงน้องแสนคำนะคะ ก็มาเจอพี่เป๊ปซี่กับพี่เบนซ์ เดินออกกำลังกายนะคะ ก็คลิปนี้นะคะฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ช่องกวยอาเจียงพายแก้วพายสักใบกันด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจสวัสดีค่ะ
ครับ